คนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไปชิงทองขณะที่ร้านทองกำลังปิดเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะคะซึ่งคนร้ายรายนี้ลอดประตูเข้าไปแล้วก็คว้าทองคำไปได้149 บาทพร้อมกับเงินสดอีก 170,000 บาทค่ะตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งล่าตัวค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งของวันที่ 30 มกราคมนะคะตำรวจสน.พระโขนงได้รับแจ้งจากสายด่วน 191 ค่ะว่าร้านทองแห่งหนึ่งภายในชั้น 2 ของห้างย่านสุขุมวิท 50 นะคะเกิดเหตุมีคนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวเข้าไปชิงทองซึ่งขณะนั้นเขาได้ทองคำไป149 บาทและเงินสดอีกประมาณ 170,000 บาทค่ะจากการสอบถามพนักงานทราบว่าช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะคะในขณะที่พนักงานกำลังดำเนินการเก็บร้านอยู่ค่ะมีชายคนหนึ่งค่ะเขาได้ลอดประตูที่ปิดไว้แล้วนะคะเขาลอดประตูเข้าไปก่อนที่จะใช้ปืนขู่พนักงานหลังจากนั้นเขาได้ใช้น้ำมันที่เตรียมมาค่ะราดไปในร้านนะคะแล้วก็ข่มขู่ให้พนักงานนำทองคำและทรัพย์สินมีค่าภายในร้านมาให้เขาค่ะหลังจากนั้นในขณะที่เขากวาดทองคำใส่ถุงผ้าสีฟ้าแล้วเขาก็หลบหนีไปค่ะหลังจากนั้นพนักงานได้กดสัญญาณแจ้งเตือนภัยเพื่อให้เจ้าหน้าที่รปภ.รวมไปถึงแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบค่ะตอนนี้ยังคงอยู่ระหว่างเร่งไล่ล่าตัวค่ะ